วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร ถือเป็นหนึ่งใน 6 วัดสำคัญของประเทศ ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2350 บริเวณใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์ ใกล้กับเสาชิงช้า ถนนบำรุงเมือง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เดิมทีพระราชทานนามว่า วัดมหาสุทธาวาส โดยมีพระราชประสงค์จะสร้างให้เป็นศูนย์กลางพระนคร และสร้างพระวิหารให้มีขนาดใหญ่เท่ากับพระวิหารวัดพนัญเชิง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 ทรงสร้างพระวิหารต่อจนเสร็จ พร้อมกับสร้างพระอุโบสถ และหล่อพระประธานขึ้นใหม่ พระราชทานนามวัดเป็น วัดสุทัศน์เทพวราราม จากเดิมที่เรียกกันว่า วัดพระโต จนถึงสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงถวายพระนามพระโต ซึ่งเป็นพระประธานในวิหารว่า พระพุทธศรีศากยมุนี และพระประธานในพระอุโบสถว่า พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ นอกจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งสององค์แล้ว ภายในวัดสุทัศน์ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆประกอบเป็น9มงคลวัดสุทัศน์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์9ประการ ที่ผู้ที่เดินทางมายังวัดแห่งนี้ นิยมแวะเวียนมากราบสักการะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต อันประกอบไปด้วย 1. พระพุทธศรีศากยมุนี ซึ่งประดิษฐานภายในพระวิหารหลวง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย หล่อด้วยสำริดปิดทอง สร้างขึ้นในสมัยของพระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์กรุงสุโขทัย ราชวงศ์พระร่วง เดิมประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุ กลางกรุงสุโขทัย เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้ว ในปีพุทธศักราช 2350 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระพิเรนทรเทพ ขึ้นไปอัญเชิญพระใหญ่จากเมืองสุโขทัย ล่องตามลำน้ำมายังพระนคร เมื่อมาถึงทรงโปรดให้มีพิธีสงฆ์และงานสมโภชทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นเวลา7วันด้วยกัน จึงอัญเชิญขึ้นบกพร้อมด้วยขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ เพื่อนำมาประดิษฐานยังวัดสุทัศน์เทพวราราม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงถวายพระนามพระใหญ่องค์นี้ว่า พระพุทธศรีศากยมุนี มงคลวัดสุทัศน์แห่งที่สอง คือพระสุนทรีวาณีหรือลอยองค์ ประดิษฐานภายในพระวิหารหลวง เป็นปูชนียวัตถุ รูปเปรียบพระธรรม ผู้ออกแบบคือ นายปัญญา วิจินธนสาร ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ เดิมพระสุนทรีวาณี เป็นภาพเขียนโบราณที่เจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ อดีตเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามรูปที่ 3 ได้ดำริสร้างขึ้นด้วยการผูกลักษณาการ และมอบหมายให้หมื่นศิริทัศน์สังกาศเขียนภาพขึ้น โดยมีลักษณะเทพธิดาทรงเครื่องอย่างบุรุษ แสดงนิสีธนาการบนดอกบัว สื่อถึงพระธรรม พระหัตถ์ขวาแสดงอาการกวักเรียก สื่อถึงการเชิญชวนให้มาศึกษาปฏิบัติธรรม พระหัตถ์ซ้ายมีแก้ววิเชียรวางประทับ สื่อถึงพระนิพพาน มีองค์ประกอบรายล้อมด้วยมนุษย์นั่งบนดอกบัวซ้ายขวา ด้านล่างมีนาคและสัตว์น้ำ ด้านบนมีรูปเทพยดาพรหม สื่อถึงสังสารวัฏ มงคลวัดสุทัศน์แห่งที่ 3 พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ ซึ่งประดิษฐานภายในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะรัตนโกสินทร์ หล่อด้วยสำริดปิดทอง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าดวงจักร กรมหมื่นณรงค์หริรักษ์ หล่อขึ้นณโรงหล่อในพระบรมมหาราชวัง อีกทั้งยังทรงโปรดให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุหลวง จากพระบรมมหาราชวัง มาประดิษฐานภายในองค์พระพุทธรูปด้วย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงถวายพระนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ มงคลวัดสุทัศน์แห่งที่ 4 พระกริ่งใหญ่ หรือพระกริ่งธรรมปิฎก 60 ประดิษฐานที่มุขด้านหลังพระอุโบสถ หล่อด้วยสำริดปิดทอง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2534 โดยคณะศิษยานุศิษย์ในเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามรูปที่ 7 มีวัตถุประสงค์จัดสร้างเพื่อถวายสักการะบูชาพระคุณ ในวาระที่เจ้าประคุณมีอายุวัฒนมงคลครบ 5 รอบ 60 ปี ขณะนั้นดำรงสมณศักดิ์ที่ธรรมปิฎก จึงได้ถวายพระนามพระกิ่งใหญ่องค์นี้ว่า พระกริ่งธรรมปิฎก 0 มงคลวัดสุทัศน์ที่ 5 ท้าวเวสสุวรรณ ประดิษฐานที่มุกด้านหลังพระอุโบสถข้างพระกิ่งใหญ่ หล่อด้วยสำริดเคลือบสีเขียว โดยตามความเชื่อ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้ายังไม่อุบัตินั้น เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อกุเวน และได้สร้างกุศลไว้มหาศาล เมื่อถึงแก่กรรมได้ไปเกิดเทพบุตรชื่อกุเวนในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ปกครองหมู่ยักษ์และอมนุษย์ มีราชธานีชื่อวิสานะ ตั้งแต่นั้นจึงเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณ มงคลวัดสุทัศน์ที่ 6 พระพุทธเศรษฐมุนี หรือหลวงพ่อกลักฝิ่น ซึ่งประดิษฐานภายในศาลาการประเรียน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะรัตนโกสินทร์ หล่อด้วยกลักฝิ่นปิดทอง โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการ ให้ปราบปรามกวาดล้างฝิ่นอย่างเด็ดขาด ทรงโปรดให้นำฝิ่นมาเผาทำลายที่สนามชัย และนำกลักฝิ่นมาหล่อเป็นพระพุทธรูปที่โรงหล่อในพระบรมมหาราชวัง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้อัญเชิญมาประดิษฐานภายในศาลาโรงธรรม ถวายพระนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธเศรษฐมุนี โดยทั่วไปนิยมเรียกว่าหลวงพ่อกลักฝิ่น มงคลวัดสุทัศน์ที่ 7 พระพุทธรังสีมุทราภัย หรือหลวงพ่อเหลือ ประดิษฐานอยู่ด้านซ้ายในศาลาการประเรียน เป็นพระพุทธรูปปรางประธานอภัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้นำสิ่งที่เหลือจากการหล่อพระพุทธรูป มาซ่อมแปลงพระพุทธรูปองค์นี้ที่ชำรุดอยู่ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้อัญเชิญมาประดิษฐานภายในศาลาโรงธรรม และถวายพระนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธรังสีมุทราภัย โดยทั่วไปนิยมเรียกว่า หลวงพ่อเหลือ มงคลวัดสุทัศน์ที่ 8 รูปหล่อสมเด็จพระอริยวงศาคตายาน สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งประดิษฐานอยู่ส่วนขวา ภายในศาลาการประเรียน สมเด็จพระอริยวงศาคตายาน สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 12 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และทรงเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม พระองค์ที่ 4 ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระวรรณรัตน์นั้น คณะสงฆ์ได้จัดให้มีการสอบบาลีสนามหลวงทั่วราชอาณาจักร ทรงดำรงตำแหน่งแม่กองบาลีเป็นพระองค์แรก และยังทรงได้รับการยกย่องเป็นพระคณาจารย์ที่โด่งดังในการสร้างพระกิ่งของเมืองไทยอีกด้วย มงคลวัดสุทัศน์ที่ 9 ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ประดิษฐานร่วมกับพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงโปรดให้อัญเชิญหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ทรงรับมาจากคณะสมณทูตสยาม ซึ่งนำกลับมาถวายจากประเทศศรีลังกาเมื่อปีพุทธศักราช 2361 และโปรดให้ปลูกไว้ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดสระเกศ และในรัชกาลสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้ปลูกหน่อพระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยาประเทศอินเดียอีกหนึ่งต้น ที่สัตตมหาสถาน ประดิษฐานร่วมกับพระพุทธรูปปางสมาธิ หากมีโอกาสอย่าลืมแวะเวียนไปกราบสักการะเก้ามงคลวัดสุทัศน์ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตกันนะคะ ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ